Honda เตรียมปลุกตำนานความเท่ในรูปแบบใหม่กับ Honda Zoomer X สองพันยี่สิบหก สกูตเตอร์รุ่นยอดนิยมที่ครองใจวัยรุ่นไทยมาอย่างยาวนาน กลับมาครั้งนี้พร้อมดีไซน์ที่ดุดันกว่าเดิม ผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและสไตล์สตรีทอย่างลงตัว ตัวรถได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Urban Street Freedom ที่สื่อถึงอิสระในการขับขี่และการใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ Zoomer X สองพันยี่สิบหก จึงถูกออกแบบให้มีรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยว ทันสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ของโครงสร้างเปลือยที่แฟนๆ คุ้นเคย Honda Zoomer X สองพันยี่สิบหก มาพร้อมไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ทรงสี่เหลี่ยมที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและดุดัน พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล แบบเส้นที่ช่วยเพิ่มเอกลักษณ์ในยามกลางวัน ตัวบอดี้ได้รับการออกแบบใหม่ให้เพรียวบางและมีมิติที่กระชับขึ้น ทำให้การควบคุมง่ายขึ้นในสภาพการจราจรเมืองใหญ่ เบาะนั่งแบบ สอง ชั้นดีไซน์สปอร์ต พร้อมช่องเก็บของใต้เบาะที่ขยายใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นเดิม ล้อแม็กขนาด สิบสอง นิ้วดีไซน์ใหม่เพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ส่วนโช้คหน้าแบบหัวกลับ Upside Down และโช้คหลังเดี่ยวซับแรงได้อย่างนุ่มนวล ทำให้ Zoomer X รุ่นใหม่นี้ตอบโจทย์ทั้งความสบายและความเท่ในทุกมุมมอง ภายใต้ดีไซน์สุดเฟี้ยว Honda ยังพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่ให้ตอบสนองการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น Zoomer X สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ eSP บวกขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบ สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยอากาศรองรับระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ให้การเผาไหม้สมบูรณ์และประหยัดน้ำมันสูงสุด ตัวเครื่องสามารถรีดกำลังได้เต็มพลังในทุกจังหวะ พร้อมระบบ Idling Stop ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงเมื่อหยุดรถ และยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตามมาตรฐาน Euro ห้า ใหม่ล่าสุดการขับขี่นุ่มนวลแต่คล่องตัวช่วยให้ Zoomer X สองพันยี่สิบหก เป็นสกูตเตอร์ที่เหมาะกับทุกสไตล์ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือเดินทางระยะไกล Zoomer X สองพันยี่สิบหก ถูกอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่เหนือระดับ เริ่มจากหน้าปัดแบบ Full Digital แอล ซี ดี แสดงผลครบทั้งความเร็วรอบเครื่องระดับน้ำมันและระบบแจ้งเตือนต่างๆ พร้อมระบบ Smart Key ที่มาพร้อมฟังก์ชัน Answer Back และ Immobilizer เพื่อเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C ถูกติดตั้งบริเวณคอนโซลหน้า เพื่อรองรับการใช้งานสมาร์ทโฟนระหว่างเดินทาง อีกทั้งยังมีระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกพร้อม เอ บี เอส ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่หยุดรถ เทคโนโลยีทั้งหมดนี้ช่วยให้ Zoomer X สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงแค่สกูตเตอร์ธรรมดา แต่เป็นเพื่อนคู่ใจของคนรุ่นใหม่ที่รักความอิสระและความสะดวกสบาย Honda Zoomer X สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก โดยมีราคาเริ่มต้นประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและสีพิเศษที่มีให้เลือกถึง ห้า แบบได้แก่สีดำด้าน สีเหลืองสปอร์ต สีแดงสตรีท สีฟ้าเทคโนโลยี และสีขาวมินิมอลซึ่งตอบโจทย์ทุกบุคลิกของผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นสายสตรีทสายแฟชั่น หรือสายเรียบหรู Zoomer X รุ่นใหม่นี้มีแนวโน้มจะกลายเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่ขายดีที่สุดของ Honda ในตลาดไทยด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่มีใครเหมือน ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ครบครันที่สุดในคลาสเดียว Honda Zoomer X สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาที่สมบูรณ์แบบของสกูตเตอร์สายเท่ที่หลายคนรอคอย Honda สามารถผสมผสานความคล่องตัวของรถเมืองกับเทคโนโลยีทันสมัยได้อย่างลงตัว ใครที่กำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่สะท้อนสไตล์เฉพาะตัว พร้อมความสนุกทุกการขับขี่ Zoomer X สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ไม่ควรพลาด